สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกบ่กี่มื้อก็ที่สิ้นปีแล้วนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมพาพี่พาน้องมาเจอกันที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอบ้านเขว้านะครับ จังหวัดชัยภูมิ หลายคนก็เอิ้นว่าบ้านหนองบัวขาวนะครับ เพราะว่าอยู่พื้นที่ติดกัน มีพี่น้องในห้อยทั้งบ้านแล้วก็พี่น้องท่านผู้ชมหลายคนนะครับที่สอบถามว่า เป็นอย่างภาคหลังนี่คือบ่เห็น อัพคลิปขึ้นครับ เดี๋ยวขออธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจนำกัน คือตั้งแต่ช่วงตุลาที่ผ่านมานะครับ เวลาถ่ายทำคลิปตามตลาดนัดวัวตลาดนัดควายครับ เวลาอัพคลิปขึ้นน่ะ ก็ที่ค่อนข้างมีปัญหาครับ ผิดเงื่อนไขทาง YouTube เลยบ่สามารถอัพขึ้นได้ ทางช่องพันเก้าร้อยแปดก็เลยเว้นระยะห่างนิดนึงครับ คลิปสองคลิปที่ผ่านมานี่ก็เริ่มมาถ่ายทำเนี่ยก็เริ่มอัพขึ้น แต่ว่าก่อนที่อัพขึ้นได้นี่ต้องทำเรื่องยื่นอุทธรณ์ไปทาง YouTube ครับ ให้ YouTube ตรวจสอบก่อน ว่าถ้าคลิปเขาอัพขึ้นได้ก็ที่ค่อยขึ้นได้ ถ้าติดเงื่อนไข ก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับ อันนี้ขอชี้แจงให้พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านหลายๆคนที่อยากทราบสาเหตุว่าเป็นอย่างคือหายไปโดนแท้หายไปนานแท้นะครับ ตอนนี้ก็ที่พาพี่น้อง มาเลาะตามตลาดนัด ที่ระยะทางยังบ่ไกลหลายนะครับ เพราะว่าถ้าออกพื้นที่ไกลๆถ้าเกิดว่า ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วแล้วบ่ผ่านตามเงื่อนไขของทาง YouTube ก็ก็จะเป็นการสิ้นเปลืองปัจจัยหลายอย่าง ฝากท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พี่ๆน้องๆหรือบรรดาในห้อย ถ้าเข้ามารับชมคลิปแล้วก็ เบิ่งคลิปให้จบนะครับ โฆษณาขึ้นก็ฝากเบิ่งให้จบนะครับ ตัวนั้นแหละครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนในทางช่องพันเก้าร้อยแปดเดินทางไปต่อได้ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศภาพรวมนำกันครับ หลังจากไม่ได้เลาะมาหลายนัดแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้หนุ่มน้อยของห้อยเรามาจากหนองยาลังกา ห้อยสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มนี่ได้อย่างเดือนแล้วครับนะ
โอ้ได้หกเดือนแล้วครับ
หกเดือน สีนี่ถือว่าผ่านเนาะ
ครับผม
เป็นลูกผู้ใดครับนะ
เป็นลูกบ้านๆครับผม
อ๋อลูกสายบ้านๆผู้มหางดีนะครับ
ครับผม
ห้อยเบื้องหน้าน้ำกัน อ๋อเป็นเมาแล้ว
ครับผม
แต่เบื้องละ ติดกระทบบอกครับห้อย
ครับติดลูกกระทบครับ
ติดลูกกระทบ ห้อยถ้าเสียไปเป็นพ่อพ่อได้บ่ล่ะเนี่ย
พอได้อยู่ครับ
อันนี้เขาเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ
ครับได้อยู่
กล้ามเนื้ออย่างเขายังพันออก เท่าไหร่ครับเปิดไว้ห้อย
เปิดไว้สิบสามห้าร้อยครับผม
รวมส่งนะครับ
ครับ
พวกไก่อะไรแล้วก็ไปส่งให้ เออรูปรออยู่สิบสามกับอีกห้าร้อยมาห้อยขอเบอร์นะครับมา
ศูนย์หกสี่ครับ
ครับ
หนึ่งเก้าสี่แปดหนึ่งหนึ่งสองครับผม
ห้อยออฟ
ร้อยเอาครับ
น้อง
หนึ่งรายการ
น้องยะลังกาชัยภูมินะครับเด้อ พี่น้องก็โทรหาเราตามเบอร์ที่เราให้นะครับห้อยมันหมาได้ไหมเด้อ
ครับผม
ขอบคุณอะไร มาเจองัวเลี้ยงของพ่อสุพ่อสุสวัสดีนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้ได้มาสองตัวเนาะเป็น
ครับ
หนุ่มกับสาว
หนุ่มกับสาวครับ
เดี๋ยวถามราคาเลยสาวตัวนี้เท่าไหร่ครับนะ
สามสิบห้าครับ
สามหานี่ท่องแล้วนะครับเนาะ
หัวท้องห้าเดือนครับ
ผสมผู้ใดพ่อสุ
ผสมพ่อคอกดอก
พ่อคอกบักลาได้เท่าไหร่ครับบักลา
มกล่าวว่ายี่สิบห้าครับ
มาเอาเบอร์มาพ่อมา
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดหกศูนย์หกสามครับ
พ่อสุจากชนละกาด้วยครับ
ครับครับครับ
ไออีหลานี่เนี่ยหนังพานของเราอยู่รับประกันทุกอย่างนะพ่อสุเนาะ
ครับครับ
ร้อยกิโลถอยเนาะไปส่งอ่ะ
ครับครับครับ
ไอพี่น้องมือภาพรวมนะครับ อธิบายพี่น้องฟังกันด้วยครับว่าตลาดนี่ บรรดาในห้อยเพิ่นที่เอางัวเอาควายทั้งรถนะครับเพิ่นบ่ได้เอาลงรถ
อะไรลำมัน
แต่ว่าก็มีพี่น้องหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะงัวควายทั้งรถเนี่ย พวกขาทุกขาถอนได้เพิ่นเฮ็ดจังไดว่าซั่นถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้เขาต้องคุยให้มันใจกันเด้อครับกับบรรดาในห้อยที่เขาซื้อน้ำเพิ่นนะ
คุณน้องสายสิบหก
ว่าถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วมีปัญหาการันตีคืนอันนี้ต้องคุยให้มันเหมาะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนายห้อยเพิ่นมืออาชีพแล้วก็มีปัญหาดอกครับ อันนี้บักหลาด้วยครับนะสวัสดี อันนี้บักหลานะครับ กีฬาตัวนี้เครื่องผ้านะครับ ความสูงก็ที่ร้อย ห้าสิบพอได้เยอะมากไหนครับนี่ เดี๋ยวจะได้พาพี่น้องมาดูงัวหนุ่มของไอ้หนุ่มเรามาจากทางบำเหน็จนะครับเป็นสองหนุ่ม ไอ้หนุ่มใหญ่นี่เท่าไหร่ครับนะ
สามสิบสามครับสามหมื่นสามพัน
เออให้พี่น้องทางบ้านได้ดูราคาน้ำเนาะ
ครับ
ไอ้นี่เราเปิดที่สามหมื่นสามต่อรองได้นะครับหัวโล้น ไอ้นี่เป็นหัวบ้านๆไหมครับ
หัวบ้านๆพอแต่หัวโล้นธรรมชาติเลย
บ้านๆเออแล้วไอ้ล่ะไอ้หนุ่มน้อยล่ะ
หนุ่มน้อยผมว่าหมื่นพันครับ
หนึ่งหมื่นกับหนึ่งพัน
ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
มาเผื่อพี่น้องอยากเอาไปขุนต่อเลี้ยงต่อขอเบอร์ติดต่อได้หนุ่ม
ครับ
เบอร์ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
ศูนย์สองหนึ่ง สามแปดสองหก
ห้อยอย่างครับ
ห้อยบอยครับ
ห้อยบอยมาจากบำเหน็จ พี่น้องไปโทรหาเราด้วยครับพวกหลานนี่ก็ตัวใหญ่อยู่ ไอ้นี่หมื่นกับพัน
อะไรไปได้ปะ ตัวใหญ่เท่าไหร่
ให้พี่น้องได้ดูราคาน้ำได้ครับ จะพาพี่น้องมาเบิ่งวัวของห้อยขานะครับปกติห้อยขาแล้วที่เน้นทางด้านควายแต่ว่ามื้อนี้คือเปลี่ยนแผนเนาะมื้อนี้เนาะบ่เห็นหน้ากันสามเดือนนะ เอ่อหลานน้อยตัวนี้ เอาไปเลี้ยงเนาะห้อยขาเนาะ
เอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงเป็นงัวแม่ นะครับเท่าไหร่ครับน่ะ
แม่ลูกแม่ลูก
อ๋อเป็นลูกที่น่ะ
แม่ลูก
อ๋อ
สามสามสามสิบหกนะ
สามสิบหกก็ตกตัวละหมื่นกว่าบาท
ตัวละหมื่นแปด
หมื่นแปดเอาไปส่งให้พร้อมนะครับเนาะ
ครับผม
รับประกันทุกอย่างพร้อม ตอนนี้แม่ก็ท้องหรือยังครับ
แม่เขาท่องที่ยัน
แม่ท้องสี่เดือน โอ้ บ้างให้ค่าเบอร์มาครับมา เบอร์ติดต่อ
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
สองแปดหก
ครับ
เก้าสองเก้าหนึ่ง
คือเบิ่งหน้ากันคักแค่จำกันไม่ได้เจ้ <laughs> บ่เห็นหน้ากันสามเดือนมาเบิ่งกันคักแท้
อย่าอย่าลืมนะ
อืมได้ลืมหน้า ไปคาเรามาจากจตุรัสได้ครับเด้อ
จตุรัส
มันมาน้อยคาเด้อเออลืมถามว่าท้องสี่เดือนนะผสมผู้ใดไว้ครับ
ครับผม เออผมก็ไม่ได้เอาใบทับมาเจ้าของให้ผมบอกผมว่ามาขายตลาดกับมาเลย
โอ้หัวโล้นมันนะครับ
ครับผมเลย
ร้อยสี่สิบพอได้อยู่ดอกครับ
ลามเลยสบาย
เตี้ย
คนที่พูด
เออครับ พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงไว้โทรหาห้อยขาได้ครับเด้อ ร้อยกิโลถอยน้อยขาเนาะไปส่งเนาะ โอเคของเราอยู่ครับ ที่ร้านนี่นมจะเป็นสีดำนะครับ หางดีอยู่ครับหางเล็กหางยาวดีอยู่ เครื่องเป็นเครื่องดำนะครับนะเครื่องดำ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเลี้ยงของพ่อสมานนะครับพ่อสมานครับมาสวัสดีพี่น้องน้ำกันครับผมเจอกันวันพุธที่ยี่สิบ
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
น้ำมือนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ยี่สิบธันวา
ครับ
อีกไม่กี่มือก็จะสิ้นปีแล้ว เอาพ่อสมานนางนวลตัวนี้พ่อเอาไหม
โอ้นางนวลตัวนี้ผมว่าจะเอา หมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับคิดว่าอยากได้ดอกว่า ต่อรองกันได้คือเก่าละ
เด็กหัวสาวด้วยครับ
ครับงัวสาวครับ
ความสูงก็ตีร้อยเท่าไหร่นะพ่อ
งัวกับ โอ้ร้อยสามสิบห้าก็ขาดแล้วครับ
เนาะ
ร้อยสามห้าได้
อืมครับ
สูงยาวดีเติบอยู่
เนื้อหนังดีของเรา
ครับเนี่ยหนังดี
ตัวที่สองตัวนี้พ่อมาตัวแดง
เออตัวที่สองหมื่นสองห้าร้อยครับ
ตัวนี้ตัวนี้เนาะ
ครับครับ
อันนี้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยอันนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับนะ
ครับตัวเมียเบิดครับ
ตัวเมีย
ตัวผู้มีจักตัว
เอออีหลาตัวแรกนี่
เออ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อีหลาตัวแรกเครื่อง เครื่องพานะครับ
ครับครับอย่าง
ตัวนี้เท่าไหร่นะพ่อตัวแดงแดง
ตัวนี้สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สิบปีไทยร้อยเนื้อหนังดีหัวโล้นนะครับ
ครับ ครับหมื่นเจ็ดห้าร้อยเนี่ยหนังดี
เนื้อหนังดีหัวสาวตัวเท้าได้พ่อ
ครับหัวสาว
นี่ตัวเท้าเห็นแต่ท้ายนี่ครับ
เออตัวเขาได้หมื่นหกพันครับตัวนี้
หนึ่งหมื่นหกพัน
ใช่ครับ
เออ อันนี้ได้พ่อตัวแดงๆนะ
ตัวนั้นก็หมื่นหกห้าร้อยครับตัวนั้นแดง
หกพันร้อยแล้วตัวใหญ่นี่ได้ครับนี่
ตัวใหญ่หมื่นแปดห้าร้อยครับเออ แปดห้าร้อย
เบิดแล้วบอกครับ เบิดแล้วด้วย
ไปแล้ว
โอ้มื้อนี้พ่อเราเอามาหลายเลยครับตัวนี้หมื่นแปดห้าร้อย
ครับหมื่นแปดห้าร้อย
เออ โอ้เนี่ยหนังดีของเราอยู่รอบนะ
ครับเนี่ยหนังดีอยู่
เป็นงัวเลี้ยงเลยครับเด้อเนี่ย
แม่นครับ
ถ้าพี่น้องบ่สะดวกมาน้ำนัดกะจะค่อยไปหาพ่อสมานบ้านก็ได้บ้านนายอินแต่ง
ครับ
ตำบลภูเลนคาบ้านเขว้าชัยภูมินะครับ
แม่นครับ
พ่อเอาเบอร์มาเนี่ยครับ รับประกันทุกอย่างนะพ่อสมานเนาะ
แม่นครับรับประกันทุกอย่างครับ
เดี๋ยวย้ำอีกรอบด้วยครับเบอร์พ่อสมานตามนี่เพราะว่าพ่อสมานเราจะเลี้ยงงัวเลี้ยง
ครับ
งัวเลี้ยงงัวนุ่มงัวสาว แต่ว่านอกจากงัวเลี้ยงก็สามารถสั่งให้นะพ่อนอกจากได้งัวโคมก็ได้เนาะ
แม่นครับ
แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกผู้ลูกแม่ก็บอกเราได้เลยครับเด้อ
ครับสั่งได้
เบอร์ พ่อสมานกับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เก้า สอง ห้า สอง ส่วนเบอร์ที่มีไลน์ครับเพื่อได้เบิ่งข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า
ครับ
นะครับคอยโทรหาคุณพ่อสมานพ่อสมานขอบคุณหลายๆ
ครับผม ครับผมครับครับ
ให้มานะคุณพ่อเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับผมครับครับ
เนื้อหนังเดียงเราทุกตัวอยู่ดอกครับ
ครับเนี่ยหนังดีอยู่ ต้องไงก็ขายตามหน่อย
เจอห้อยขวัญอยู่กลางตลาดห้อยขวัญครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องน้ำกันห้อยขวัญมื้อนี้มาหาในมื้อไหนครับ
มาหางัวเนี่ยจ้ะ
เป็นไดได้บ่
มันก็ได้อยู่จ้ะตัวนึง
ราคาเป็นไงครับช่วงนี้ห้อย
ราคาช่วงนี้ขยับขึ้นจ้ะ
หัวเนื้อดิครับ
จ้างัวเนื้อจ้ะ
อันนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่บ่เหรอ
จ้ะมันใกล้เทศกาลปีใหม่งัวเนี่ยก็ขยับ
อืม ประมาณเท่าไหร่ห้อยขึ้นนะ
ก็ประมาณตัวละห้าร้อยอยู่จ้ะ
อ๋อตัวละห้าร้อย ครับอันนี้คือในห้อยเลยครับเด้อเราแบ่งปันให้ฟังสวัสดีครับครับ ให้ควรให้มันมานะครับเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลาย
จ้า
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ